ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับทั้งเจ้าหน้าที่และคุณหมอนะครับ ที่เราได้มีโอกาส มานมัสการพระเจ้าร่วมกันรับพระพรจากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งก่อนที่พวกเราทั้งหลายจะไปทำงานรับใช้พระเจ้าในงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายเราก็อธิษฐานขอรับพระพรจากพระเจ้าฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันก่อนนะครับอธิษฐานด้วยกันสาธุการข้าแต่พระเจ้าเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะรับฟังพระธรรมคำสอนของพระเจ้าเพื่อไว้บำรุงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในพระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดให้กำลังกายกำลังใจและกำลังฝ่ายวิญญาณจากพระเจ้าเติมเต็มให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายในการรับใช้พระองค์ตลอดจนในการฟังพระวจนะในเช้าวันนี้จะเป็นที่หนุนจิตชูใจให้กับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนด้วยอธิษฐานทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้ผมจะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม นะครับข้อหนึ่งถึงหกพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงหก ได้กล่าวไว้ดังนี้พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดงสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คาถาและทานพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตา ศัตรูของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ พี่น้องครับ เมื่อเราทำงาน รับใช้พระเจ้าตามที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายให้กับเรานะครับ ตามของประทานที่พระเจ้าให้กับเรานะครับ สิ่งที่ เราทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่พวกเราทั้งหลายจะทำงานสิ่งใดสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าอยากให้โรงพยาบาลของเราพระเจ้าอวยพร ถ้าอยากให้ชีวิตส่วนตัวของเราพระเจ้าอวยพร นั่นก็คือเราก็ต้องให้พระเจ้าไปที่หนึ่งนะครับ ให้พระเจ้าไปที่หนึ่ง พระเจ้าเท่านั้นที่จะยกชูและเสริมกำลังให้กับเราในการทำงานอย่างมีความสุขได้ พระคำของพระเจ้าวันนี้ผมได้ตั้งหัวข้อว่าพระเจ้าที่เราเชื่อ พระเจ้าที่เราเชื่อจากพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่งถึงหก เป็นเพลงของ เอ่อ สดุดีของกษัตริย์ดาวิดนะครับ เอ่อ กษัตริย์ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่มีความเจริญก้าวหน้าในสมัยของท่าน และเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นกษัตริย์ที่ เอ่อ มีทหารปกครอง มีผู้รับใช้ให้กับท่าน มากมายในสมัยของท่าน แต่พี่น้องครับ สิ่งที่ท่านมองกับพระเจ้าก็คือ พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูชีวิตของเขา ไม่ใช่คนที่อยู่รอบๆของเขาคือท้าวทหารหรือคนรับใช้ ถึงแม้ว่าเขามีอำนาจ แต่เขาก็อยากคิดถึงผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเขาก็คือพระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์ดาวิดมองว่าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดู พระเจ้าไม่ให้เขาขัดสน พระเจ้าให้ทุกสิ่งที่จำเป็นให้กับท่าน มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของท่านอย่างมาก และก็เป็นพระพรจนถึงทุกวันนี้ และกษัตริย์ดาวิดมองว่าพระเจ้าจะทรงกระทำให้ชีวิตของเขานอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด ก็คือความอุดมสมบูรณ์ การเลี้ยงดูการอวยพรจากพระเจ้าเกิดขึ้น หลังจากนั้นท่านยังบอกอีกว่าพระเจ้านำข้าพเจ้าไปที่ริมน้ำแดนสงบ พี่น้องครับเนาะ น้ำแดนสงบคือความสดชื่นก็ทำให้ชีวิตของเขาการทำงานรับใช้พระเจ้าในการดูแลปกครองชนชาติอิสราเอลในเวลานั้น พระเจ้านำให้จิตวิญญาณของเขาข้อที่สามบอกว่าพระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไปในทางชอบธรรม พระเจ้าฟื้นฟูชีวิตของเขาจากการกระทำบาป ที่เจ็บปวดเนาะกระทำผิดต่อพระเจ้าก็คือล่วงประเวณีใช่ไหมครับ แต่เมื่อพระเจ้าเตือนผ่านทางผู้เผยพระวจนะท่านก็ได้กลับใจกลับตัวอีกครั้งหนึ่งทำให้จิตวิญญาณของเขาได้รับการฟื้นฟูใหม่จากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายท่านก็บอกว่าพระเจ้าทรงนำเตรียมพระพรให้กับเขาต่อหน้าต่อตาศัตรูนะครับ พระเจ้าทรงนำชีวิตของเขาให้ผ่านพ้นจากเงาแห่งมัจจุราช ดังนั้นผมแยกออกมาเป็นสี่ประการด้วยกันนะครับ ภายในเวลาสิบนาทีเนาะประการที่หนึ่งที่พระพรที่ได้รับจากพระเจ้าที่เราเชื่อนะครับหนึ่งพระเจ้า ผู้ที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้เลี้ยงดูพี่น้องครับคำว่าการเลี้ยงดูหมายหมายถึงการอภิบาลการเอาใจใส่การทนุถนอมฟูมฟักเนาะพระเจ้าเลี้ยงดูสองด้านให้กับเราด้านที่หนึ่งด้านฝ่ายร่างกายพี่น้องครับเราต้องกินใช้จ่ายชีวิตประจำวันพระองค์ก็ทรงประทานอาหารให้กับเราเลี้ยงดูเราแต่ยิ่งกว่านั้นก็คือพระเจ้าทรงเลี้ยงดูในด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งในโลกนี้ไม่มีใครที่จะเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเราได้ จิตวิญญาณต้องการแค่พระเจ้าจิตวิญญาณของเราต้องการพระวจนะของพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดบอกว่าอาหารที่เขากินนั้นยังไม่ใช่อาหารฝ่ายวิญญาณอาหารฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงคือมาจากพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายขอหนุนใจนะครับพระเจ้าของเราเป็นผู้เลี้ยงดูจิตวิญญาณของเราทุกคนอาเมนไหมครับ ถ้าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์จะเลี้ยงดูทางชีวิตสองด้านของเราด้วยกันนะครับเพราะพระเจ้าทรงเป็นพ่อเป็นพระบิดานะครับเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศนะครับในอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงฝูงแพะแกะของพระองค์อย่างผู้เลี้ยงแกะพระองค์จะทรงรวบรวมลูกแกะไว้ในพระกรของพระองค์พระองค์ทรงอุ้มไว้ที่พระสรวงและทรงค่อยๆนำบรรดา ที่มีลูกอ่อนไปพระเจ้าจะเลี้ยงดูเปรียบเทียบให้กับภาพของผู้เลี้ยงแกะพี่น้องครับพระองค์จะทรงอุ้มลูกแกะของพระองค์คือพระองค์จะอุ้มชุมชีวิตของเราทุกคนเอเมนไหมครับและเราทุกคนจะได้รับการทรงนำการปกป้องจากพระเจ้าการเลี้ยงดูจากพระผู้เป็นเจ้าพี่น้องและยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนนี่คือคำพูดของคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บอกยืนยันให้กับเราว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีขอบคุณพระเจ้าที่พวกเรามารับพรจากพระเจ้าพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ขอให้การเลี้ยงดูจากพระเจ้า เกิดขึ้นกับเราทุกๆวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านชีวิตฝ่ายวิญญาณประการที่สองพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ฟื้นฟูจิตวิญญาณพี่น้องครับในข้อที่สามบอกว่าทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพระของข้าพระเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ คำว่าฟื้นฟู ก็คือทำให้เกิดการเจริญงอกงามขึ้นนะครับพี่น้องกษัตริย์ดาวิดหลังจากที่ท่านได้กระทำผิดบาปต่อพระเจ้าจิตวิญญาณของเขา เสื่อมทรามตกต่ำระหว่างเขากับพระเจ้า แต่ขอบคุณพระเจ้าได้รับการเตือนสอนจากผู้เผยพระวจนะ ท่านได้รับการแก้ไขปัญหาที่กระทำผิดต่อพระเจ้านั้นได้รับการยกโทษ ได้รับการเสริมสร้างใหม่ ได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้า ทำให้เขารู้สึกว่าสดชื่น ทำให้เขารู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขามีพลังอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับ พวกเราไม่ได้กระทำผิดบาปเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด แต่พระคัมภีร์ยืนยันชัดเจนว่าพวกเราทุกคนก็เป็นคนบาปเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด ใช่ไหมครับ ไม่มีคนไหนที่ไม่มีความบาปเลย ถ้าไม่ผิดทางวาจาก็ผิดทางความคิด ไม่ผิดทางความคิดก็ทำผิดกระทำผิดพฤติกรรมของเรา พี่น้องครับ เพราะนั้นอยากให้วันนี้ที่เรามาฟังพระวจนะ ให้พระเจ้าฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราด้วย ให้พระเจ้าอวยพรให้มีพลังอีกครั้งหนึ่งในการติดตามพระเจ้า อาเมนไหมครับ ขอให้การฟื้นฟูที่เกิดขึ้นกับกษัตริย์ดาวิดได้มาเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมอยากให้พระเจ้าฟื้นฟูความเชื่อที่มีต่อพระเจ้า ที่พี่น้องเจ้าหน้าที่และคุณหมอทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลของพระเจ้า ผมอยากจะเห็นโรงพยาบาลของพระเจ้าเจริญเติบโต ผมอยากจะเห็นพี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่ที่รับใช้พระเจ้านั้นได้รับการอวยพรจากพระเจ้า อาเมนไหมครับ นี่คือประการที่สอง ประการที่สามนะครับ พระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ปกป้องคุ้มครองรักษา พี่น้องครับ ในข้อที่สี่บอกว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตาม หุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คาถาและทาพระกรของพระองค์เล้าลมข้าพระองค์ ประการที่สาม พระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ปกป้องคุ้มครองรักษาชีวิตของเรานะครับ พี่น้องทุกท่าน กษัตริย์ดาวิดมีความรู้สึกว่า แม้ว่าท่านมีทหารผู้ปกป้องดูแลรับใช้ท่านอาวุธพร้อมทุกอย่างเลย แต่ไม่มีความ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ปลอดภัย พี่น้องครับ นอกจากพระผู้เป็นเจ้า ท่านมองว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีศัตรูมากมายนะครับ ในสมัยของท่าน ไม่ว่ากษัตริย์ซาอูลหรือว่าคนที่ไม่ชอบนะครับ มีคนมากมายที่จ้องที่จะเอาชีวิตของเขา แต่ทุกครั้งท่านรอดมาก็เพราะพระเจ้าอยู่กับเขาปกป้องเขาช่วยเหลือเขา วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านก็คือพระเจ้าของเราเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองชีวิตของเรา ชีวิตของเราพระเจ้าปกป้องทั้งสองด้าน ด้านที่หนึ่งพี่น้องครับ ด้านชีวิตฝ่ายร่างกาย การออกจากบ้าน การไปทำงาน การใช้รถใช้ถนน พระเจ้าก็ปกป้องให้เราพ้นจากอันตรายใดๆทั้งสิ้น ใช่ไหมครับ และพระองค์ก็ทรงนำให้ไปถึงที่จุดหมายปลายทาง สมมติว่าวันนี้เรามาทำงานที่โรงพยาบาลก็ด้วยความปลอดภัย แต่ยิ่งกว่านั้นที่พระเจ้าคุ้มครองชีวิตก็คือ พระเจ้าคุ้มครองจิตวิญญาณของท่านให้หลุดพ้นจากอำนาจผี พี่น้องครับ อำนาจวิญญาณชั่ว และพระเจ้าอยากจะปกป้องชีวิตของเราให้พ้นจากความผิดบาปในโลกนี้ กษัตริย์ดาวิดพระเจ้าปกป้องจิตวิญญาณของเขา ฟื้นฟูและปกป้องต่อไป วันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านให้พระเจ้าพึ่งพระเจ้าตลอดเวลา ถ้าอยากได้พรจากพระเจ้า ให้พระเจ้าคุ้มครองความคิดจิตใจและจิตวิญญาณของเราเพื่อจะไม่หลงกระทำผิดบาปต่อพระเจ้านะครับ อันนี้คือประการที่สาม ประการที่สี่ใกล้จะจบแล้วเนาะ พี่น้องครับ ประการที่สี่ก็คือพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียมพระพรนะครับ พระพร พี่น้องในข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์ทรงเตรียมสำหรับข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไป กษัตริย์ดาวิดท่านได้รับ การอวยพรจากพระเจ้า การปกป้องจากพระเจ้า การฟื้นฟูจากพระเจ้า และสุดท้ายพระเจ้าก็จะเตรียมพระพร ได้รับการเจิมตั้ง ให้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ดูแลอิสราเอล พี่น้องครับ และท่านก็บอกว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งชีวิตของเขา ความรักของพระเจ้าจะติดตามเขาตลอดชีวิตของท่าน และเขาสัญญากับพระองค์ว่าขออยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าคือรับใช้พระองค์ตลอดไป พี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้อยากจะหนุนใจทุกท่านว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่า ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตกอยู่ในความยากลำบาก แต่ขอให้เราหันหน้าเข้าหาพระเจ้า และอธิษฐานขอภาวนากับพระเจ้า ท่านจะเจอทางแก้ ท่านจะเจอพระพรใหม่ พระพรอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจัดเตรียมเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด พระเจ้าทรงจัดเตรียมพระพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับ พระเจ้าจะเตรียมให้กับท่านทรัพย์สินเงินทองมากมาย สมบัติมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจำเป็น และพระองค์ก็ประทานสุขภาพที่ดีให้กับท่านกษัตริย์ดาวิดเช่นกัน วันนี้สิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลาย พระเจ้าจะจัดเตรียมพระพรให้กับเราสองด้านด้วยเช่นกัน ด้านที่หนึ่งพระพรฝ่ายร่างกาย อาหารการกินทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็สุขภาพกายใจและจิตวิญญาณพระองค์ก็จะเลี้ยงดูจัดเตรียมพระพรให้กับเรา ด้านที่สองก็คือพระพรฝ่ายวิญญาณ พระพรฝ่ายวิญญาณคือความรอดและชีวิตนิรันดร์ พระองค์มาในโลกนี้มีเป้าหมายเดียวคือพาพวกเราทุกคนกลับเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า ให้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไป อาเมนไหมครับ นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ขอสรุปนะครับ พระเจ้าที่เราเชื่อมีอยู่สี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งนะครับ พระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระผู้เลี้ยงดูชีวิตของเรา สอง เป็น ผู้ฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา สาม เป็นผู้ปกป้องชีวิตของเราทั้งชีวิตฝ่ายร่างกายและจิตวิญญาณ สี่ พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียมพระพรให้กับเราทุกคน เวลานี้ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้น เราจะอธิษฐานขอพรจากพระเจ้านะครับ ก่อนที่จะขอพรให้ทุกท่าน ก้มศีรษะลง ให้เราใคร่ครวญกับพระเจ้าสักครู่หนึ่งนะครับเนาะ ให้เราใคร่ครวญกับพระเจ้า สนทนากับพระเจ้า คุยกับพระเจ้าพี่น้อง หากมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกแบกภาระหนัก มีปัญหาในชีวิต ขอให้เวลานี้เรียกร้องร้องหาพระเจ้า ให้พี่น้องคิด ว่าพระเจ้าอยู่ต่อหน้าท่าน พระเจ้าไม่ได้อยู่บนสวรรค์ที่เดียว แต่พระเจ้าทรงอยู่ต่อหน้ากับเราในเวลานี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน พระบิดาที่รักพระองค์เจ้าข้า ขอให้พระวจนะของพระเจ้าเข้ามาสู่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้พระวจนะของพระเจ้าได้ทำการฟื้นฟูชีวิตแห่งความเชื่อในการติดตามพระเจ้า ในการรับใช้ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ขอพระเจ้าทรงให้ เปิดประตูสวรรค์และเทพรมาเหนือเจ้าหน้าที่และคุณหมอพยาบาลทุกท่านให้เขาได้รับพลังฤทธิ์เดชอำนาจที่มาจากพระเจ้าให้การทำงานที่นี่ไปพระพรมากมายและพระพรใหม่ๆสดๆจากพระเจ้าทุกวันเกิดขึ้นสันติสุขความชื่นชมยินดีจากพระเจ้าเติมให้เต็มล้นในหัวใจของเขาทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังฝ่ายวิญญาณและตลอดจนขอพระเจ้ายกชูเจ้าหน้าที่และคุณหมอพยาบาลทุกท่านให้เจริญก้าวหน้าตลอดจนโรงพยาบาลแห่งนี้ขอให้เจริญก้าวหน้าและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นพระพรให้กับคนอื่นอีกมากมายต่อไปและที่สำคัญให้โรงพยาบาลแห่งนี้มีคนรู้จักพระเจ้ากลับมาเป็นลูกของพระองค์รับความรอดและชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้าผ่านทางเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลทุกท่านด้วยขอรับพระพรจากพระองค์อธิษฐานขอรับด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพระเจ้าอวยพรครับ